หลีกไป เดี๋ยวพระมาข้าสองคนจะไม่ได้ใส่บาตร ไปนางพริมข้าไม่อยากฟังเสียงเปรตมาร้องขอส่วนบุญ มองกูทำไม หน้ากูเหมือนแม่มึงเหรอ
เปล่า กูมองว่าทำไมได้แหวนทองไป ไม่ได้ทำให้มึงสองคนดูเป็นผู้ดิบผู้ดีขึ้นมาสักนิด
แล้วตกลงแกจะชดใช้ให้ทางเราเท่าไหร่
ทำไมต้องชดใช้
เอ้าก็หล่อนผิด
ใครผิดฮะใครผิด
แกเป็นรถใหญ่ยังไงก็ผิดอยู่แล้ว
ก็ร้านเองมันขี่รถไม่ดูตาม้าตาเรือเองนี่หว่าทำไมต้องรับผิดชอบด้วยรถฉันก็เป็นรอยขูดทั้งคันทั้งทำสีใหม่ใครจะรับผิดชอบ
ขับรถไม่เป็นยังสะเอะอยากจะมาขับ
ทำไม
แล้วตกลงจะจ่ายเท่าไหร่
ก็ไปฟ้องร้องเอาศาลแล้วสิศาลให้จ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นแหละ
อิวอะไร
อีแย้ม
มึงอย่านึกนะว่ากูไม่กล้าอิวอะไร
แม่ เอ้ยแม่แม่แม่ แม่แม่ แม่แม่
คุณค่ะหยุดค่ะ